เป็นจังไสคะมามาเจอพี่หนุ่ม
เออ
โอ้รู้สึกตื่นเต้นครับดีใจครับปกติก็คือเราก็คือติดตามมาโดนแล้วเนาะ
เออ
ค่ะ
แล้วก็เห็นโอ้พี่หนุ่มเนาะถือว่าเป็นพิธีกรเบอร์หนึ่งในประเทศไทยเลยล่ะ
เออเออ
ค่ะ
อันดับหนึ่งในประเทศไทยซึ่งรายการโหนกระแสซึ่งเป็นรายการที่ Talk of the Town เรื่องต่างๆเกี่ยวกับพวก
เออ
เหตุบ้านการเมืองต่างๆที่อยู่ในกระแส
เออ
มาแล้วอีหล่า
เนาะ
เออ
ถือว่าดีใจมาก
โอ้สวยแท้ ขยับแท้
ครับ เจอครั้งแรกก็ตื่นเต้นครับ
เออ
ค่ะอีหล่าเอ่ยถามว่าเจอพี่
อันหนูหนูหนูพ่อไม่ได้ตื่นเต้นแล้วเพราะว่าคือพ่อ
ค่ะ
เจอพี่หนุ่ม
นี่เจอเจอลุงหนุ่มกรรชัย
อ่า
อ่า
พ่อเลยตื่นเต้น
ค่ะ
อ่า
เออ
อ่ะ
ครับ
เฮียหน่อยเอาโลดค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่สีเสื้อโดยไม่ได้นัดกันนะเนี่ย
อ่
เอาเหรอ
ผมมากัน
า
อีหล่าตื่นเต้นอยู่บ่ค่ะเจอไอ้หนุ่มกรรชัยนั่นน่ะ
ตื่นเต้นอยู่จ้ะ
เพิ่นว่าจังใสเพิ่นเพิ่นรู้จักเฮาอยู่บ่อุ๋งอิงนั่น
เออ
เพิ่นรู้จักเราบ่
เพิ่นก็ว่าอยู่แหละอุ้งยิงอุ้งยิงจักฮู้จักเพิ่นบ่บ่ฮู้จัก
เออ
เพิ่นอ่านเล่าก็ทำงานหลายบ่ค่อยมีเวลา
ค่ะ อ๋อตัวจริงเพิ่นเพิ่นรออยู่บ่ค่ะ
จ้า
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 หล่อสู้พ่อได้ไหม
ไผรอกัน
ใครลอง
โอ๊ย
พ่อก็บอกว่ารถ
คิด
เพราะว่าพ่อพ่อหล่อกว่าลุง
แปลว่าหยังแปลว่าหยัง
ทำไมตอบเออพ่อ
หนุ่มก็พ่อก็บอกตรง
อืมพูดไปเลยเหมือนหนู
ค่ะ
เออพูด
แหละเวลา
ใช่อันนั้นคือหล่อแบบลุง
ไปเลย
เออ
อันนี้คือพ่อก็คือหล่อแบบพ่อ
เอ
อื
อ่าก็แค่
อ
ม
นั้นนะพ่อตอบแทนก็ได้หรอกเรื่องแบบนี้
เออ
มันหลักฐานหลักฐานมันพยานชัดเจนอยู่แล้ว
อีหล่า ตอบให้พ่อชื่นใจแหน่จักหน่อยอะ
เออ
อืมสักน้อย
ไผรอกันอะ
พอดีจ้ะ
เออพอดีกัน
แม่นพอพอ
พอดีกัน
พอ พอส่ำกันจ้ะ
พอ
เหรอ
อ่าพอซ้ำกัน
ซ้ำกัน
แล้ว
เท่า
ญาติก็พอ
พอในติ๊ก
กัน
ดีใจเนาะ
แล้วใน TikTok มันจริงเปล่าที่คนพิมพ์มาชมพ่อพ่อพ่อโจหล่อจังพ่อโจหล่อ
บ่แม่นพ่อโจเว้าเองจ้ะ
อ้าว
แม่นบอก
เขาพิมพ์ที่ไปไอไปไลฟ์สดใช่ป่ะไปไลฟ์สดขายของใช่ป่ะเขาพิมพ์พ่อโจน่ารักมากพ่อโจหล่อมากเราก็พูดไปตามเขาพิมพ์สิ
เออ เออ เออ
ใช่
มีเปล่าเราเห็นคอมเมนต์ไหมคุณหญิง
ใช่
บ่แม่นจ้ะ
พ่อพ่อพูดเองใช่ไหม
แม่นจ้ะ คอมเมนต์พ่อเว้าเอง
อ๋อ อุ้ยอ๋อสวัสดีด้วยค่ะโอ้ย
ครับ ครับ
ค่ะคืออีหลาบ่ตั๋วเนาะ
อืม
บ่ตั๋วจ้ะ
มาตัว
พ่อโจตั๋ว พ่อ
ค่ะอ่ะใดๆเอ่ยสิมาอัปเดตว่าในสถานที่รอเฮียหน่อยสถาน
ครับ ครับผม
แฟนมีต
ที่แบบ fan meeting เพิ่นนั่น
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวมาบางกะปิหรือว่า
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ฮะก็คือไอ้เอ่อธันเดอร์โดมเนี่ยครับเป็นเราเป็น list ที่สองเพราะว่ามีของเอ่อบริษัทใหญ่เขาจองไว้
อ่า
อืม
ค่ะ
ต้องรอดูว่าเขาจะ
เอา standby ไปอ๋อ
จัดต่อไหมใช่ถ้าเกิดเขาไม่จัดก็เป็นของเรา
อืม
ค่ะ
ครับ
เฮียรีบเถอะคนรอจองคิวคนรอซื้อบัตรเยอะเลย
ไม่ผม คือพูดตรงบอสผมก็ไม่รู้ว่าการจัดงานต้องกระโดดแบบสองปีสามปีขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเราก็ว่าเราจองเร็วแล้วเนาะถูก
อืม
ใช่โอ้
ไหมครับปรากฏว่าเขาก็มีของเขาอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ถ้าไม่มีที่จัดผมว่าจะไปถมบึงบ้านแพงก็ใช้บึงบ้านแพง
ครับ
ได้อีกว่าค่ะ
จัด แต่ว่ากว่าจะใช้เงินถมบึงมันก็หมดไปหลายสิบล้านอ่ะ
ใช่
เออ
หมดไปร้อยล้านจะอยู่ไหม
เออ
นั่นแหละจัดที่
น่าจะยืมเงินกับเฮียหน่อยไปถมบึงบ้านแพงก่อน
เออ
เอาโอเคครับเราท้องแผ่นเดียวกันแล้วนี่
เราไปด้วยกันเลยแล้วสาวน้อยลำเพลิน
ค่ะแล้ว
<laughs> ครับ
พี่
แล้วมันสิสิสรุปแบบว่า
ครับ
deadline ตอนไหนที่บอกแฟนๆสิได้ไปซื้อบัตรกันนั่น
อ๋อไม่ไม่เกินเดือนนี้แน่นอนครับเดี๋ยวจบ
ค่ะ
ว้าวเอาหลายคนถามหานะครับ
ให้เลยครับใช่ครับ ครับ
ตอนนี้ น่าจะภายในเดือนนี้
ภายในเดือนนี้รู้เรื่องแน่นอนครับจบ
อ่า ค่ะ
ทำงานอยู่หลังบ้านอยู่ครับใช่ครับ
นะครับ หลายคนอู้แบบผมไปดูอ่านคอมเมนต์ไง
ครับ
ใช่เมื่อไรสิบอก
แบบรอซื้อบัตรแล้ว รอซื้อตั๋วแล้วสามพันสามพันสามพันเลย
เออเออ เออ
อ่า
จองแถวหน้าเลย
เก็บเงินรอแล้ว
ค่ะ
ครับ
อีลาตื่นเต้นอยู่ว่ะตื่น
ยังมีเวลาเยอะ
ตื่นเต้นจ้ะ
เต้นอยู่บ่เนี่ย ผู้ใหญ่สองคนเนี่ยคนหาให้เฮาเนี่ยตื่นเต้นอยู่บ่ค่ะ
เออ
หา จ้ะ
หาสถานที่
ตื่นเต้นจ้ะ
เออเตรียมอีหยังไปโซ่อยู่บ่คิดในใจนั้น
มัน
โซ่ไงโซ่ไงโซ่ยังโซ่ไง
โชว์ใหญ่ เออโชว์ใหญ่โชว์อะไร
โซ่ฮิปโป โซ่ปะว่านแม่
<laughs>
ไม่รายการก็มาดีครับโอ้ผมดูแบบ
อ่า
อืมโชว์ใหญ่โชว์ใหญ่
ชอบมากเลยใช่ใช่เป็นรายการ
อ๋อ หรือว่าเจ้าสิเอาแขกรับเชิญมาเป็นแบบตลกตลกคันว่าเจ้าชอบเลย
ก็มาดีครับสนุกดี
อืม ก็ต้องมีจ้ะต้องมีจ้ะ
มีไหมมีคนที่เราชอบที่เราอยากจะเอามาไหม
มีจ้ะ
อืม
เออมีเสนอไปที่พ่อบ้างยัง
หนู
บ่ทันเว้านำพ่ออยู่จ้ะ พ่อบ่ทันเว้านำอยู่
อ่า
อย่าว่าอยากได้พี่ลิซ่าเด้อพอผมมีเงินจ้างนี่ลูก
ลิซ่าเออเปยเบยเปยเบยค่ะ
เออ
ครับ
คันว่าคือจังซี่คือตอนนี้คือหมอลำมันดังมากเฮียหน่อยแล้วคือแบบว่าบอสโจกับอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือลงคลิปจังใสมันแบบล้านวิวตลอดเลยรู้สึกจังใสมันฮอตอีหลีนั่นค่ะมานอยู่บ่
ครับ ครับ ครับ
หมายถึงหมายถึงว่าคนชมเยอะ
คือฮอตมากใช
ฮอต
บอก
อื่ม
มากกระแสมันมา
คนเอาลงคลิปไปลงก็แบบอู้ล้านตลอดเลย
ผมว่าผมมีหน้าที่ผลิตดีกว่าทำโครงทำ
อืม
อืม
คลิปให้ให้แต่ว่าดังไม่ดังเอาตรงๆคือ
อืม
มันก็มีหน้าที่ที่เราทำอย่างนี้เรา
อืม
อ่า
ทำอย่างนี้มาต่อเนื่องเราอย่างนี้มาตลอด
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่บอสทำมาตลอด
อืม
ค่ะ
แล้ว
มันมันก็เลยบ่ฮู้ว่า
ถ้า
อะไรแบบ
ถ้าให้ผมแบบคนนอกมองเข้าไปนะครับเนาะมันเหมือนบอสเขาปูฐานมา
อ่า
ตอนนี้มันเก็บดอกออกผลแล้วล่ะครับสิ่งนี้มันคือต้นไม้ต้นหนึ่งที่คนที่อยู่รอบตัวบอสไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่างสามารถที่จะเก็บผลตรงนี้ไป
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ใช้ได้หมดเลย
อืม
อันนี้คืออันนี้ที่ผมเห็นจริงๆเนาะเออแล้วก็ได้ยินกระแสตอบรับหรือว่าไปหน้าหน้าฮ้านเนี่ยก็จะเจออย่างนี้ทุกครั้งจะมีคนหนึ่งที่แบบเข้ามาหาบอสแล้วก็มาขอบคุณ
ค่ะ เออ ค่ะ
อืม
ว่าสิ่งที่บอสทำไว้เนี่ยเขาเองก็ได้ผลประโยชน์มันด้วยอันนี้ผมรู้สึกเอาจริงนะ
อ๋อ ปลื้มใจ
มันเออเพราะว่ามันไม่เดือดร้อนน่ะ
นี่นี่ อีกคนหนึ่งก็คือคนนี้
ก็เลยนึกออกเหมือน
ตอนนี้ผมเหนื่อยใช่ไหมผมชวนคนนี้มาเหนื่อยด้วย
เออ
อ่า
<laughs> ตื่นเต้นมาก
ตอนแล้วหนึ่งทำ YouTube เปิด
ครับ
YouTube ช่องใหม่เฮียหน่อย
ครับ
อ๋อ
สาวน้อยลำเพลินโชว์
วันเดียว
อ่า
หนึ่งวันสามหมื่นคนติดตามอ่ะ
สามหมื่นคนติดตาม YouTube
ป๊าดติโท
จริงครับแล้วแต่ละคลิปคือแบบ
เป็นยังไงพลังสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ห้าหมื่นสามหมื่นคนดูคือคือตอนที่ตอนที่ทำอะครับเอ่อแฟนคลับของน้องอะก็บอกว่าเฮียอย่าประมาทเอ่อพลังแฟนคลับนะครับ
อ่า
ตัดชุดเพชรรอเลยซึ่ง
อ่า
อ่า
ซึ่งในวงการจะรู้ว่าเฮียโดนให้บังคับให้ใส่ชุดเพชรมาตลอดเลยแล้วเฮีย
แต่ไม่ได้
เออ
บอกว่ายังไงก็ไม่เอาไม่เอาเงี้ยครับ
ใส่เออ
เออ
ใช่แต่ที่
แล้วเฮียจะใส่โชว์เมื่อไหร่เนี่ย
ต้องใส่วันที่มากรุงเทพแล้วล่ะครับเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะผิดในสิ่งที่
อ๋อ
เฮ้ย ขึ้นลำ
อ่า
ขึ้นลำเลย
ตื่นเต้นไหมองค์หญิง
นี่ก็
ขึ้นลำคู่นำหล้าเลย
นี่รับปากแล้วนะอี
อ้าวแล้วปากกันแล้วหน้ากล้องไปเลย
ครับเอา ครับ
เออ
เออแล้วเฮียเฮียหน่อย
เฮีย แต่
ครับ
คือลองได้เนาะ
ผมร้องไม่ได้เลยนี่เดี๋ยวจะให้
อ้าว
หลานนี่แหละสอนใช่ต้องให้หลานสอน
ให้อุ้ยให้หลาน
พ่อโจก็สิใส่จ้ะ
เออ
<laughs>
เออเออเออ
เนี่ยผมชอบท่านี้ผม
เออ
เออเออ
เออ
พ่อไม่ได้ใส่ชุดเพชรนานยัง
นานแล้วนานแล้ว
นานมาก
คือบอใจนั่น
เออ
คือ
จะถาม
ถ้าผมจะใส่ก็ต้องมีมาลัยจากลูกไง
เอ้ย
เอออาอีลาบ่
มีมาอะไรจากลูก
อ้าวอีลา
จังใส่อ่ะ
มีจ้ะมี
เออ
เออ
ไปเชียร์หน้าเวที
คนอื่นให้ผมผมผมก็ยังไม่ว่ากันแต่ว่าผมผมผมต้องมีมาลัยจากลูกสาวผมก็จะขึ้นเวที
คล้องเลยไหม
อ่า
เออ
ถ้างั้นผมไม่ขึ้น
เออ
เออ
กดดันเราแล้วนะ
เออ
กดดันแล้ว
บ่กดดันจ้ะ เหรียญพร้อม
เอ้ย
เรียกเดี๋ยวทุบกระปุกมาให้พอบอก
ทุก
ผมว่าพ่อคงอย่างเงี้ยลำไปท่านี้ไปอะ
เออหนัก
หนักคอ
หนักคอเลย
อีลาอีลาล่าสุดถอยรถมาใหม่บอกค่ะ
อืม
แม่นจ้ะ
อ่าทะเบียนอหย่างนะคะหมานหมาน
เฮ้ย จำทะเบียนบ่ได้ <laughs> จำทะเบียนบ่ได้
เออ
ศูนย์ห้า ห้าหยังพ้อ
หืม
ศูนย์หาอย่าง
แม่มเฮ็ดได้ไหม
อะไรแปดสี่ปะ
ใช่ ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าแปดสี่
ออกออมสินไป
ค่ะ
โอ้เขาโอ้นี่แหละผมหมดไปเยอะเลยเมื่อกี้นี่อย่าพูดถึงเรื่องนี้ได้ไหมพี่ผมยังไม่ได้โอนเงินให้เขาเลย
ตามสิจะบอตาม
ผมหมดไปเยอะ
ตาม
อุตส่าห์ไม่
ตาม
ต้องตามอีก
ได้ซื้อหวยมาหลายงวดแล้วพอโอ้โหป้ายแดงป้ายแดงอุ้ยโอ้โหพ่อโพสเฟซแบบแปดสี่แปดห้าออกมาเถอะไม่มีสักตัว
ตามตาม
มีมันไปออกออมสินอยู่
ตาม
เออทำไมพ่อไม่ออมสิน
พ่อบ่ซื้อออมสิน
เออ
อ่ะ
เอายอดกฐิน
เออ
อ่า
เจ้าจักบาทนั่น
เกือบหกแสนอยู่ค่ะ
ป๊าดเฮ็ดผู้เดียวบ่
อืม
บ่จ้ะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นโอนเข้ามานำจ้ะ
ป๊าดวัดไสค่ะวัดอยู่ไส
มัน
วัดบ้านหนองคูจ้ะ
จังหวัด
จังหวัดศรีเกษ
สี่สิบบ้านบ้าน
บ้านบ้านเฮา
แม่นจ้ะ
บ้านน้อง
โอ้ยอดอีหลีเจ้าจำได้บ่ละเอียดละเอียด
จำบ่ได้จ้ะ
ค่ะแต่ก็ดีใจ
อย่าเฝ้าบอกท้อตั้งแต่งวดที่แล้วก็ยังว่าใจขึ้นบ่ทันได้เบิดอยู่ยังว่า
พ่อเจอ
เออแล้วจับมือกันเปิด
ค่ะ
ครับ
วงใหม่เห็นผู้หญิงบอกอยากไปเป็นนางเอกวงใหม่
ครับ เนี่ยผมเอาเอาจริงๆนะอันนี้ซีเรียสละ เราก็เราก็เข้าใจว่าโอเค สุดท้าย
ไม่มัน
ใช่ยัง
<laughs> พ่อพ่อแม่แม่ว่า
มัน
ไม่ยอมแต่จริงๆก็แฟนไม่ได้หรอกครับแฟนคลับมี
ยังไง อืม
อ๋
ปัญหาเดี๋ยวมีปัญหา
อืม
อ
อืมแต่น้องก็จะมาให้กำลังใจในตรงข้างๆได้ใช่แย่เล่น
อย่าเล่นน้องอย่าเล่น
มามาแจม
มาแจมสนุกสนุก
ค่ะ
ใช่เป็นเจ้าภาพจ้างมารับเชิญเราก็จะมาขึ้นบนเวที
ครับ อืมไม่ได้เดี๋ยว แบรนด์ใหญ่จะเสียนะครับไม่ได้
เออ
อีอีหลาอยากจะไปหาพ่อบอก
ครับ หาลุง
แอบกระซิบแอบกระซิบ
เออ
ลุงหน่อย
ไหนลองพูดกับพ่อโจสิ พูดมาดิ
หนูไปไม่ได้ถ้าสาวน้อยไม่แพงมีแต่พ่อก็ไม่มีคนดูสิลูก เก็บบัตรบัตรละห้าบาทก็ไม่มีคนชมหรอกลูก พ่อรู้อยู่พ่อก็ต้องอยู่หนูก็ต้องอยู่กับพ่อสิ
เออ
จะไปสาวน้อยสองอ่ะสาวน้อยลำเพลินโชว์น่ะหนูไปสาวน้อยหนึ่งก็ไม่มีคนดูสิ
เออ
เออ
ใช่ไหมล่ะ
เออ
มีแต่พ่อโจโอ้ยบัตรห้าบาทเขาก็ไม่ซื้อหรอก
เออ
เออ
พอพูดขนาดนี้แล้วเรารู้สึกไงเนี่ย
บอทีมหรอกเนาะ
ม่วนจ้ะ
ม่วน
ม่วน
นั่นบอดโจไปแล้ว
เพราะ
อ่า
เออ
เพราะหนีนะ
หัวขวนพ่อ
หัวขวนแปลว่าหัวเราะ
หัวม่วนจ้ะ
หัวม่วน
เออค่ะเอาเป็นว่าฝากถึงแฟนๆเนี่ยค่ะฝากติดตามหน่อยเจ้า
ครับ
เออ
อ่ะอยากฟังเสียงอีหลานนะฝากแม่แบบขอบคุณแบบ
อ่ะ
ค่ะ หล้าก็ขอฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แหน่เด้อจ้าเด้อ ฝากกดติดตามผลงานเพลงใหม่หล้าแหน่เด้อจ้า ที่จะปล่อยวันที่สิบแปดนี้จ้า เข้าห้องอัดวันที่สิบเอ็ดจ้า ฝากกดติดตามแล้วก็เพลงใหม่ของพ่อโจจ้า ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้าย
ใช่ ถ้าเพลงนี้พ่อดังพ่อหล่ออย่ามาง้อพ่อก็แล้วกัน
โอ๊ย
ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับเฟียสกับพี่เพชร
เออเพชรสหรัฐ
เฟียสกับพี่เพชรสารัตเลยครับ
แล้วก็ฝากวง วงที่จะเปิดใหม่แหน่เด้อจ้า
อืม
วงสาวน้อยลำเพลินโชว์
อืม
นี่
ฝาก
บอกบอกว่าหน่อย
ติดตามแล้วก็
ครับ
เจ้าภาพมาจ้างหลายๆงานแหน่เด้อจ้า พอให้หล้าได้ไปขึ้นนำแหน่
เลย
แล้วเพลงเรามีท่อนใหม่โชว์ลองให้ฟังได้ยัง
อ่า
โทษจากท่อนในอยู่บ่
โอ๊ย
จะเข้าห้องอัดพวกนี้เมื่อคืนนี้ยังได้ท่อนเดียวเองนี่
หนูได้ท่อนเดียวหนูยังจำไม่ได้เลย
เอ้าสักนิดนึง จำไม่ได้แต่เข้ากันแหละ
หนูหนูหนูก็ไม่ต้องตรงขนาดนั้นลูก
ตำนานแล้วนะ
นี่ล่ะคือสื่อแท้
ไหนอ่ะสัก
หนูคาร้องแต่เพลงผู้อื่น
เออ
อ่ะสักหน่อยสักหน่อย
ไม่ไม่ได้ได้นางได้อยู่ครับ
ไหน
อ่ะหนึ่งสองสามเอาโลด
สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอย
เออ
ฮอดบ่เห็นหน้าจ้อยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วน้อ
ตุ้ง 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 ตุ้งตุ้ง
เออ
ตุ้ง
ดนตรีมันไปบ่ถึก
เอ้า
เออ
จังหวะพ่อ
คือ
เดี๋ยวไม่ได้
โจ
พ่อพ่อทำทำลูกเป๋เออ
on ดีๆนะ on ทีวี
ไปใส่พ่อโปรโมทเพลงพ่อได้แล้วเร็ว
เออเอาพ่ออ่ะ
ทำไมไม่ไม่คือเพลงลูกอะไร
อ่ะบอดบอดแน่
เออพอ
อีหลาลองก่อน
สักหน่อยบอดโจทย์แน่สักหน่อย
โอ้ยหลาลงไปแล้ว
ลาลงไปแล้ว
ฮะ
อ่ะพ่อแน่สักหน่อย
ไม่อยากไปหาลุงโทนี่เมื่อวานก็ไม่ได้ร้อง พ่อก็ไม่ได้ร้องอ่ะไปหาลุงโทนี่เมื่อวานนี้โอ้โหแบบ
อืม
โทนี่ใส่
ไม่สักหน่อยเหรอ
คนนี้คือ
เฮ้
ฮะ
ตึงตึง
ยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่แบบ
เอา
อ๋อ
ไม่เอา
ที่เวลาทำอะไรกันแล้วจะเสียใจตลอดเวลา
ลองตัวเองให้ได้ก่อนเอาเพลงเจ้าของ
อ่ะเราร้องเราร้องเพราะเราเนี่ยคือไพ่ใบสุดท้าย
ใช่ใช่
ในการที่จะ
อ่ะ
ใช่
ทำให้
พ่อแม่พี่น้องอ๋อพ่อลูกก็ตีกันแล้วค่ะ
เออ
เออ
อ่ะ
เราคือไพ่ใบสุดท้ายนะที่จะทำให้มาแรง
เอาเราพร้อมกันก็ได้อ่ะ
มา
อ่ะพร้อม
อ่ะ
อ่ะหนูเราเพลงหนูพ่อเราเพลงพ่อ
กันอ่ะ
อ่ะ
ยืนหนึ่งแมนเขา
สาดส่องสายตาจนสิ้น
ยืนเมากับ
โอ๊ยหลับบ่ร้องน้ำแล้ว
โอ้ ว่ามันแห่กล่องเง่าเว้ย
เออ
เออ
เอาเป็นว่าก็เชียร์ไป
ค่ะ
ครับ
ทั้งวงสองวงเลยค่ะ
ใช่ครับฝากไว้ด้วยครับผลเพลงยืนหนึ่งแมนเขายืนเมาแมนไอายครับร้องคู่กับพี่เพชรสลัดครับ
อ๋อ
และคืออาล่ะอาจจะ cover ก็ได้เด้อจ้ะ
เอ
ว้า
เอออ่ะเฮียหน่อย
จะ
อ
ว
พาไปขาย
เฮียหน่อย
ครับ
ต้นฉบับ
เออ
ดูดิอยากแค่เผื่อค่ายต้นฉบับ
อ่ะเฮียหน่อย
จะฆ่าต้นฉบับ
คิดดูดิ
เอ่อผมก็ฝากรายการหมอลำไอดอลด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีสานนครศรีครับ
อ่า
อ่า
แล้วก็วงใหม่นี่ฮะ
อ๋อ
ว้าวสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮียหน่อยบอสโจขอขอบคุณแฟน
ลำเพลินโชว์ อุ๋งอิง
เอ
แฟน
เอาอุ้งอิงด้วยอุ้งอิงด้วยอุ้ง
อ
เอ้าอุ้ยมาจากไหนอีกพวกนี้
อิงด้วย อุ้งอิง
โอเคขอบคุณมากค่ะ
โอเค